สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมีเพื่อนของเราฝากถามเรื่องหอมเลยค่ะ ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกแหล่งที่มีการปลูกหอมเลยมานานมากค่ะ ส่วนใหญ่นะคะก็เป็นหอมเลยที่คนรุ่นคุณยายค่ะปลูกค่ะ อย่างคุณยายท่านนี้นะคะ ก็อายุ แปดสิบห้า ปีค่ะ คุณยายสิงห์นะคะ ปลูกมาตั้งแต่เป็นสาวตอนอายุ สิบสี่สิบห้า นะคะทุกคน ตอนนี้ก็อายุ แปดสิบห้า ค่ะ คุณยายก็มีประสบการณ์ในการปลูกมานานมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแหล่งที่กิกกี้ได้หอมพันธุ์ หรือว่าแม่พันธุ์หอมเนี่ย โดยเฉพาะหอมเลยโบราณเนี่ยได้มาจากชุมชนนะคะ กิกกี้ไม่ได้ปลูกเองค่ะทุกคน เพราะว่าที่บ้านเนี่ยปลูกไว้กินนะคะ แต่ว่า ถ้าปลูกไว้ขายเนี่ยคงมีจำนวนไม่มากเพียงพอกับความต้องการของเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นกิกกี้ก็เลยต้องมาอัปเดตแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูค่ะว่าหอมเลยที่เพื่อนๆสั่งมานะคะ กิกกี้ก็ต้องอ่า ไปหาคุณยายนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คุณยายก็ไม่มีโทรศัพท์ค่ะทุกคน ก็จะ ไปหา ที่สวนนะคะ เพื่อให้คุณยายเนี่ยถอนให้สดๆนะคะ ในการ ขายหอมเลยในช่องกิกกี้เนี่ยนะคะ ซึ่งหอมเลยที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็เป็นหอมเลยสายพันธุ์โบราณนะคะ บาง บางที่ที่กิกกี้ไปเนี่ยนะคะ ก็มีการปลูกผักชนิดอื่นๆ ปลูกร่วมกับหอมเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่สั่งซื้อหรือว่าสนใจหอมเลยก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า แหล่งแหล่งปลูกหรือว่าแหล่งขายเนี่ยค่อนข้างเยอะ หมายถึงว่าจำนวนนะคะจำนวนหอมเลยเนี่ยเยอะมากๆนะคะ มี ตามชุมชนในหมู่บ้านในจังหวัดมหาสารคามเนี่ยแทบแทบจะทุกหมู่บ้านเลยนะคะที่ปลูกเนี่ย ซึ่งกิกกี้ก็ได้ ไป รับจากคุณยายนะคะ เพื่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ได้รับหอมเลยจากที่บ้านกิกกี้ก็เป็นหอมเลยที่มาจากสวนคุณยายแต่ละชุมชนในหมู่บ้านในจังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็ เป็นการเปิดช่องทางหรือว่ามีช่องทางให้คุณยายมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมในครอบครัวนะคะ และนี่ก็คือการปลูกแบบง่ายๆค่ะทุกคนดินที่คุณยายปลูกก็จะเป็นลักษณะดินทรายปนดินร่วนแบบนี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหอมเลยที่ทนทานแล้วก็สามารถปลูกได้ในสภาพดินแบบนี้นะคะ แล้วก็เจริญเติบโตต้นใหญ่ใบโต แล้วก็ต้นสวยมากๆค่ะ ต้นแข็งแรงมากๆเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์หอมเลยจังหวัดมหาสารคามค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ทักถามกิกกี้ว่าหมดหรือยังมีแบ่งปันหรือไม่นะคะ กิกกี้อยากจะบอกเลยค่ะว่ามีเยอะมากค่ะ ที่กิกกี้ทำคลิปเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งในหนึ่งร้อยส่วนที่กี้ได้ข้อมูลจากคนในชุมชนว่ามีแหล่งขายหรือว่ามีแหล่งปลูก หอมเลยโบราณเนี่ยเยอะมากค่ะ ส่วนใหญ่อย่างที่กี้บอกนะคะว่าก็จะไปขายตามตลาดนัดตามวัดนะคะ ก็เป็นการขายเองนะคะ ไม่ได้มีการส่งต่อนะคะ ดังนั้นเนี่ยหอมเลยที่ได้จาก กิกกี้ก็จะเป็นหอมเลยสายพันธุ์แท้จากสวนคุณยายโดยตรงค่ะ ซึ่งเด็กๆนะคะ ในชุมชนก็จะพากิกกี้ไปตะเวน ดูแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเนี่ยรู้จักหอมเลยดีมากๆค่ะ ว่าที่ไหนเขาปลูกนะคะ กิกกี้ก็ไป ศึกษาไปเรียนรู้นะคะ ในชุมชนเพื่อที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะแบ่งปันหอมเลยให้กับเพื่อนๆที่สนใจตามหาอยากจะเอาไปปลูกนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตรีวิวให้เพื่อนๆ แล้วก็ให้ความมั่นใจนะคะสำหรับใครที่ทักมาที่ช่องกิกกี้ว่าหอมเลยมีเพียงพอหรือไม่ขอบอกเลยค่ะว่าเกินพอมีมาก มีเยอะมากๆนะคะ ดังนั้นใครต้องการกี่กิโล สิบกิโล ยี่สิบกิโล หรือว่าอยากจะได้ หนึ่งกิโล สองกิโลนะคะ ก็ทักบอกได้เลยกิกกี้ก็พร้อมจะส่งให้กับเพื่อนๆทุกคนเพื่อที่จะให้เพื่อนของเราได้อนุรักษ์สายพันธุ์หอมเลยสายพันธุ์โบราณสายพันธุ์ดั้งเดิมไว้ เพื่อไม่ให้สูญหายไปจากเมืองไทยนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ปลูกได้ขยายพันธุ์ได้อนุรักษ์ไว้นะคะ ส่งต่อให้กับลูกหลานของเราเพื่อจะได้รักษาสายพันธุ์หอมเลยสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ดั้งเดิมของ เมืองไทยให้อยู่คู่กับลูกหลานเราตลอดไปค่ะ และนี่ก็เป็นการอัปเดตแล้วก็การยืนยันข้อมูลนะคะว่ามีเพียงพอสำหรับคนที่สั่งซื้อสั่งเยอะเท่าไหร่ก็มีให้แน่นอนค่ะ จะ ห้าสิบ โล หนึ่งร้อย โลนะคะ กิกกี้ก็สามารถที่จะไป รับจากชุมชนเพื่อส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ
จะพาไปดูที่เยอะกว่านี้นะคะ
มีเยอะกว่านี้อีกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ในจังหวัดมหาสารคามเรา ใช่ไหมคะสุดยอดเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ นำทางเลยค่ะ